มาเบิ่งครับ หลังจากที่เขาไปแล้วมาชมผลงานครับผม ประมาณปันใดครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับกับหนุ่มบ้านนาพาม่วน วันนี้เรามาล่าหนูครับผม โดย พรานโอดครับ พรานใหญ่ เบิ่งไม้ครับมื้อนี้ครับโอ้ยเป็นปลามันเก่าครับพี่น้องครับผม พุ่นนะปลามันเก่าครับ
นี่หากินหนูภูเนี่ย
หนูภูเขาครับผม ปาดเบิ่งทางมันครับพี่น้องพุ่นนะ
หนูภูเขาอ่ะ เบิ่ง
เบิ่งทางมันครับ พุ่นนะ ปาด ทางมันครับพี่น้อง
อันนี้ก็ต้องออกมา
ทางคุณทั้ง แหลกอีเลี่ยครับพุ่นนะ โอ้ทั้งหนูทั้งตุนครับ ว้าถู โอ้ไหลครับครับพี่น้องแหลกครับเบิ่งมือนเศร้าสิเป็นยังไงสิหมานบ่นะครับผม ผมก็ว่ามันสิจังยุ่นแล้วครับ นี่ครับพรานโอดของเขาครับผม <coughs> พรานใหญ่พรานใหญ่ ใส่เงียมันครับผม กับน้อย ใส่เงียมันครับ
ง่าย
นี่วางกับดักไว้ครับผม นี่อาจจะเป็นหนูพันธุ์ผสมครับหนูไหวผสมกับ หนูท้องขาวครับแล้วก็หนูพุกกับสามสายพันธุ์ครับมันรสชาตินี่สิแซ่บครับหนูอยู่นี่ครับ เป็นหนูที่แปลกๆด้วยกันครับผม
กระดูกกรอบ
กระดูกกรอบอร่อยครับ มัน
มันต้องว่าบนอยู่ในน้ำหรืออยู่ใต้น้ำ ใส่เวลาเนี่ยครับ
ไปแล้วครับหมายแรกครับผม
โอ้ต้องมีแถวพร้อมเลย
<laughs>
บ่ซั่นลืม ที่เหลือ เพื่อความมั่นใจนะถ้ามันหนี อย่างมันขาบหนีเขาก็จะได้หูอ้าวมั่งเดี๋ยว โควิด
เฮ้ยโควิด แก้มือว่าซั่นครับ ลัน ไอ้วงกลมบ่มีติครับ
มันมีแต่ว่ามันหมด
อ๋อ
นี่นะเดี๋ยวต้องแต่งกัน
ครับมันตัวใหญ่มันลากได้เด้เนาะอันนี้ กลับหน่อย
บางทีมันก็ตายพร้อมกันเลย
เงียมันคือเก่าครับ ไปต่อครับไปต่อมากับกวน
ไปโควิดไป ถอย โควิด
นะครับเมืองทางครับแหลกเอเลี่ยครับผม อันนี้เป็นภูเขา คักขนาดครับผม นี่พานอดของเขาครับ สุดยอดแห่ง เซียนครับ เงี้ยหัวมันคือเขาครับผม กันบ่ใส่นี่บ่ค่อยถือกันบ่ครับ
บ่
ต้องใส่หัวมันเด้อครับพี่น้อง
แต่เขาใส่ดักทางมันก็ หลีกได้
ดักตะทางมันหลบว่าซั่น
เพราะเพื่อน ยังมันไม่เห็นเนี่ยกัน มันก็ท้าพิสูจน์ด้วยกันล่ะ มันก็ต้องกิน
คนนะครับพานอวดครับผม ใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเขาก็ใส่ไปปุ่นแล้วครับ ใส่เรียบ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 ไปพูนไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง ที่ไทยให้เบิ้งเป็นบางตอนนะครับ ไปต่อครับผม ไปเบิ้งหมองไม้ครับ
ยืนเศร้ามันช็อตเด็ดนั่นแบบ
เงินเศร้าเบิ้งว่าสิหมานบ่นะครับผม โอ้เบิ้งมันห้อยขุดกินไอ หัวมันกินมื้อนี้น้ำทางครับผมนะ โอ้ครับพี่น้อง ไปแล้วครับสางโอดของเขาครับผม นี่เขาขึ้นมาอีกพักหนึ่งของภูเขาครับผม
รอบนอกกัน มันบอก
มาก็มนไปแลกด้วยครับผม มาพัน โมย่านอย่างนี้มาตัวเนี้ย
อย่ามาเหยียบกลับนะ
นี่ทางครับผม
ทางใหม่ นี่เป็นลักษณะ
นี่ทางมันพึ่งเที่ยวไหมครับ
อย่างว่าท่านนั่นเลย
นี่ครับ
บางทีมันเที่ยวดินแปนเที่ยวจนนั่นแล้วมันบ่เที่ยวก็มี แต่ทางใหม่ๆนี่ มาหากินใหม่
<laughs> สิ่งเงี้ยหัวมันก็ครับผม อันนี้หลังที่10ครับ วางข้างทาง ไม่ได้วางกลางทางมันบ่ครับ โอ้ยหมุนแหลกเนาะมาตัวนี้
ตุ๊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 บักโควิด
มาพันด้วยครับตัวนี้
ต้องหมายไว้ครับ บ่หมายไว้บ่ได้ จำบ่ได้แค่ จำบ่ได้ยังบ่พอเกิดน้ำมัน
เอาทิมเสียฮอดกลับติ วิวงามเที่ยว กลางภูเขาครับ มีหนูสองสายพันธุ์ครับมีหนูพุกกับหนูภูเขาครับหนูภูเขานี่แซ่บ บ่แม่นหนูท้องขาวครับแล้วก็บ่แม่นหนูไหวครับ เป็นหนูพันธุ์เฉพาะของเขาครับ
แต่ยังผสมเนาะ
กระเตียยักษ์ กระเตียผสมกับเมียงครับ
กระจอน เป็นกระจ้อนแต่ว่าท้องแต่ว่าข้างหลายก็มี นี่แปลกๆคือกันเด้อล่ะ วาดว่าแล้วเนาะ
มันสายพันธุ์เดียวกันครับ
งูเห่าก็ยังผสมกับงูสิงเนาะ ลองเบิ่งกับสิงสิงนี่ไปจับเบิ่งนะเที่ย
เป็นไปทั่วแล้วครับตาม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับแต่มนุษย์ก็ยัง บ่เอาผู้หญิงผู้ชายยังมีผู้หญิงเอาผู้หญิงผู้ชายเอาผู้ชายครับผม ธรรมชาติของหนู ของ สิงสาราสัตว์
ใช่ เวลาหน่อย ทำเราก็ต้อง
นี่เขามาคำนะครับ
โควิดมา
ไปคนละพี่น้องก็ใส่ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับใส่เริ่มไปอย่างนี้แหละครับผม ไปน้ำปลาไปพุ่นแล้วครับไปเรื่อยๆครับผมคอยติดตามกันนะครับ ว่าสิมันบ่มื้อเช้าครับแต่ว่าไม้เนี่ยอู้เด็ดครับ สุดยอดเลยครับผม หลังจากที่เขาใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับบัดนี้ มายามบ่วงยามกับ ยามเหี่ยวครับ
เนี่ยมึงสวยเนี่ย
ถือบ่ครับ
น้อยไม่กินไปกัน
หนูพุกหน่อยครับผม หนึ่งแต้ม
ไป
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มครับ
บ่
ครับผม มาแล้วมาแล้วมาอีกสองครับ
เว้ย
หนูเอียงครับหนูไว
ดูไว้ดูไว้
หนูไวหางเงาครับพี่น้อง
ไว้
หนูไวหางยาว
ภูเขาครับภูเขา ของแท้
หนูภูเขา ตัวนี้แซ่บครับพี่น้อง หนูแดง ต่อไปต่อ
โอ้ยอยากมองมันลักษณะมัน
ห่วย
เงียบเบิดแต่บ่รถ
เงียเบิดแต่บ่ทำงาน
แน่นอนบ่
หนูสลัดเถอะ
มันเป็นหนูฉลาด สงสัยมันจบปริญญาวะ โอ้ย
นี่มัน
มันต้องมาอย่ามาคืน
โอ้ หนูน้อยกวนครับ กินเงียเบิดก่อน
ว่า เดี๋ยวลองดู
หนูน้อยกินอีกแล้วครับบ่ทำงาน
เนี่ยไปกินเซย
โอ้ยแม่นบ่ล่ะ
พูดละเนี่ยพูดละข้าไปกินพูดละ
หนูน้อย
เนี่ย
ครับห้อยเขียวหนูน้อย
เอ้ มาทานได้ปะ นี่วันนี้เป็นยังไงแล้วเนี่ย
นี่ก็หนูน้อยครับผม โอ้ยจะหัวนะ
ทำแล้วเอา ลองดู บอกอ่ะ
มากินวะครับ
ตื่นมาบ่หรือ
จังว่ามากับกวนพ่อมาตื่นมาเนี่ย
คัก
บักมี่เนี่ย
ตั้งหลาย
ไปควัดหูแล้วบัด โอ้หลังนี้ได้การครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหนู ไหวภูเขาครับ มันกินเข่าบ่ได้มันบ่กินมักมี่ เนี่ยครับ
กินเขาอ่ะ
หนูไหวภูเขาครับพี่น้องเนี่ย บ่หางเงาบ่เนี่ย เป็นลูกผสมครับ
โอ้ย เอาอยู่จ้ะ เอาหัวรถ
มาเบิ่งครับหลังจากที่เขาไปแล้วมาชมผลงานครับผม ประมาณปันใดครับ1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ตัวครับผม ครับอันนี้เป็นหนูภูเขาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บกับหนูดูกรอบ โอ้นะ ผลงานวันนี้ครับ17ตัวเอ้าคลิปหน้ายังมาติดตามกันไหมครับผม